สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ วายพีพี Auto นะคะ สาขารามอินทรากม.7 นะคะ วันนี้พามาชมรถเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA VIOS นะคะ 1.5E ปี 2012 นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยวิ่งน้อยสีดำหายากนะคะ ตัวนี้นะ มาชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ ของเขานะ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะ ดูในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้านะ ไฟหน้าก็คือไฟหน้ายังสวยใสนะคะ ไม่มีรอยขุ่นมัวนะคะ ลูกค้านะไปล้อแม็กค่ะ เดินเลยไปค่ะน้องเบียร์ <laughs> ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะ ยางนี่คือยางยังใช้งานได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าดอกยางเต็มนะ ยางปี 2020 นะคะ กระจกมองข้างก็มีมาพร้อมโครเมียมนะคะ สวยงามมากเลยตัดกับสีดำมากเลยนะคะมามือจับค่ะ เป็นมือจับก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกรอบรองกันรอยนะ มาดูในส่วนของด้านในค่ะ เข้ามาชมใกล้ๆกันเลยภายในของเขานะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านจับถนัดกระชับมือนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้มีมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะ ในส่วนของวิทยุ CD MP3 นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เราจะสตาร์ทให้ดูนะคะ วิธีการสตาร์ทของเขานะคะ เกียร์ธรรมดาเหยียบเบรกให้สุดนะคะลูกค้านะอ๋อต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะคะ ในการสตาร์ทนะ วิทยุนะคะลูกค้า วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะ แอร์นะคะ สามารถปรับได้เป็นระบบปรับมือนะคะ ลูกค้าน้ำยาแอร์นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น 5 สปีดนะ ใช้งานง่ายนะคะ มีมาพร้อม AUX นะคะ ลูกค้านะนี่ AUX แล้วก็มีที่ชาร์จไฟนะคะ ที่จุดบุหรี่นะ ตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลของเขานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนสภาพคือสวยงามนะคะ ลูกค้าเจ้าของเก่าคือดูแลดีมากนะ ในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์เพียง 113,458 กิโลเท่านั้นค่ะ ลูกค้านะ ไฟเบรกไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้านะ ในส่วนของเบาะเขาค่ะน้องเบียร์สภาพเบาะคือใหม่กริบเลยนะ เราพูดไปยังเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปชมเบาะกัน ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะภายในเขานี่คือสภาพใหม่กริบเลยนะ เจ้าของเก่านี่คือดูแลดีมากเลยนะน้องเบียร์นะ สภาพคือใหม่กริบเลยเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราสังเกตง่ายๆนะคะ ลูกค้ากรณีรถใช้เยอะนี่คือเบาะจะโทรมนะคะ เบาะโทรมเบาะทรุดนะคะ ลูกค้าแต่อันนี้คือฟองน้ำยังเต็มสภาพคือยังใหม่ไม่มีรอยเลอะรอยเปื้อนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้มีมาพร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ห้อยเวลาเราจะห้อยของเวลาไปตลาดอะไรพวกนี้พรมกระดุมนะคะ มีมาให้จัดเต็มทำความสะอาดง่ายเพียงแค่ยกออกไปเคาะแค่นั้นนะคะ ในส่วนของไฟเก๋งนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ใช้ได้ ในส่วนของไฟเก๋งใช้งานได้นี่ไม่มีหลอดไม่ขาดนะคะไปชมในส่วนของด้านท้ายกันต่อค่ะ ว่าเขาจะแต่งให้มาสวยงามขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ มีมาพร้อมสปอยเลอร์นะคะ ลูกค้านะสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ มีมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ นี่ภายในนะคะของเขามีมาพร้อมถาดปูท้ายนะคะ เวลาไปตลาดเราจะได้ไม่ต้องเลอะนะคะทำความสะอาดรถนะ มีมาพร้อมยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ครบนะ ในส่วนของตัว ก็เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร ตัวแม่แรงนะคะ อยู่ฝั่งคนนั่งนะ ผู้โดยสารฝั่งผู้นั่ง เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว น้ำมันนะคะ ว่าคันนี้เติมน้ำมันอะไรได้นะคะ ตัวนี้เติมเบนซินนะคะ ลูกค้าได้ตั้งแต่ E20 แก๊สโซฮอล์9195 นะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะว่า จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ลูกค้านะ มาชมกันเลย มาชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ห้องเครื่องของเขานะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ลูกค้านะ ขับดีขับประหยัดน้ำมันนะ ในส่วน ฝากระโปรงของเขานะคะ ไม่มีรอย ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ เหรียญบาท อยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ คานหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันเราแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ แล้วก็ต้องการความแบบขับมันขับสปอร์ตนะคะ แนะนำคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1.5 เป็นตัว E นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าเก่าจัดมาให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้นะคะขับฟรี 90 วันนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะคะ ลูกค้าฟรีในส่วนของพรบฟรีภาษีนะคะ ลูกค้าแล้วก็หลายๆอย่างอีกมากมายที่กุ้งยังไม่ได้พูดถึงนะคะ อยากให้ลูกค้าโทรมาสอบถามได้ก่อนนะคะเบอร์โทรมาได้ที่เบอร์ 0858120888 นะคะน้องกุ้งยินดีให้คำปรึกษานะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0882363636 นะคะก่อนจากกันนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ลูกค้าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย